ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำธุรกิจส่งรถกันนะครับผม ก็ธุรกิจนี้เนี่ยก่อนที่เราจะทำได้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องมีตึก Maze Bank ก่อนนะ ก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วก็ให้เนี่ยมาตรงที่ Dynasty Exclusive นะครับผม แล้วกด Enter Site ไปเลย แล้วก็ให้เนี่ยมาเลือกตึกที่เป็นตึกออฟฟิศนะครับผม เราเนี่ยจะเอาตึกไหนก็ได้นะ สามารถทำได้ทุกตึกเลย แต่ของผมเนี่ยจะเป็นตึกฟรีนั่นเอง <laughs> แล้วก่อนที่เราจะทำได้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องสมัครเป็น ซี อี โอ ก่อนนะผม ก็คือให้เราเนี่ยกดตัว M นะ แล้วพอมันขึ้นหน้านี้มาเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ Register as a Boss นะครับผม แล้วก็ให้เราเนี่ยกดไปที่อันแรกเลย ซี อี โอ นี่กดไปแล้วก็กด Start an Organization ไปเลยนะครับผม นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วก็ให้เนี่ยมาตรงหน้าคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับผม แล้วกดนั่งไปเลยกดตัว E นะ กดตัว E นั่งไปที่เก้าอี้อ่ะพอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ให้เนี่ยกดใช้แล็ปท็อปนะครับผมก็คือกด Enter ไปเลย นี่ แล้วพอขึ้นหน้านี้เนี่ยก็ให้เนี่ยกดตรง Login ไปเลยนะครับผม แล้วก็ให้เราเนี่ยมาตรง Vehicle Cargo นะ แล้วก็เรื่องโกดังเนี่ยเราเนี่ยสามารถเลือกโกดังที่เราถูกใจได้เลยนะครับผม แต่ว่ามันจะแตกต่างที่ราคากับสถานที่ตั้งนะ ส่วนมากไอ้อันที่มันแบบเข้าออกสบายๆเนี่ยมันจะแพงนะครับผม แล้วก็ทุกโกดังเนี่ยสามารถเก็บรถได้เท่ากันเลยก็คือ สี่สิบ คัน เราสามารถเอาโกดังอันไหนก็ได้นะ อยู่ที่ราคาแล้วก็สถานที่สามารถเลือกเอาได้ตามใจชอบเลยอ่ะแล้วพอเรามีโกดังแล้วเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยมากดที่ Source Vehicle ตรงนี้นะครับผม กดหารถไปเลยแล้วกด Confirm แล้วมันก็จะมีชื่อรถป้ายทะเบียนแล้วก็ระดับของรถเขียนอยู่ด้วยนะผมตรงล่างซ้ายข้างบน minimap อ่ะแล้วพอเราวางสายจากเลขาเราแล้วเนี่ยมันเนี่ยก็จะขึ้นสถานที่ให้เราไปนะครับผม ของผมก็จะอยู่ตรงใกล้ๆตรงนี้เลย แล้วการที่เราจะไปขโมยรถเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะอ่ะอย่างผมเนี่ยครั้งนี้อาจจะไปใกล้ๆครั้งหน้าอาจจะไปไกลก็ได้นะครับผม ก็คือแต่ละครั้งมันจะได้ไม่เหมือนกัน นี่ของผมอยู่ข้างหน้านี้เลย เหมือนว่าจะต้องสู้ด้วยงั้นผมขอลงรถก่อนเลยแล้วกัน โอเคแค่นี้ก็เคลียร์ละ มีอยู่แค่ไม่กี่คนเองรอบนี้ นี่ได้เป็นรถคันนี้นะผม นี่ส่วนราคาซ่อมเนี่ยมันก็อยู่ล่างขวานะครับผม อ่ะสมมติว่าเราชนนะ สมมติผมชนเดี๋ยวผมชนให้ดู นี่ผมก็จะเสียค่าซ่อมนะผมหกร้อยหกสิบ แหมก็พยายามอย่าชนนะผม แล้วให้ขับระวังระวังกันด้วย แต่รอบนี้ผมติดดาวผมแนะนำว่าให้หนีดาวก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวค่าซ่อมนี้หัวฟูแน่นอน นี่แล้วก็เอารถเข้ามาเก็บนะผม เก็บเข้าไปในโกดัง ขับเข้าไปเลยในวงเหลืองๆนะ อ่ะ ส่วนถ้าเกิดเราจะขายเนี่ย ก็ให้เนี่ยเดินเข้าไปในห้องนี้นะ มันจะมีแล็ปท็อปอยู่ มีโน้ตบุ๊กอยู่ตรงนี้นะ ก็ให้เนี่ยกดนั่งไปก่อนเลย กดตัว E นั่งนะ แล้วก็ให้เราเนี่ยกดใช้ไปเลยนะครับผม กด enter ลงไป มันเนี่ยก็จะมี สาม ระดับนะผม มีระดับ standard มีระดับ mid แล้วก็จะมีระดับ top นะผม ส่วนราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันมากเลย อย่าง standard เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะขายเนี่ยเต็มที่เนี่ยเราขายได้ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ส่วนแบบ mid เนี่ยราคาก็จะขึ้นไปอีกหน่อยนะผมก็จะเป็น หกหมื่นสองพัน นะ ขายได้เต็มที่ ส่วนแบบ top นะครับผม ก็จะ หนึ่งแสน เลย นี่แบบ top นะ หนึ่งแสน ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะขายเนี่ยให้ขายเป็นแบบ special ไปเลย มาเดี๋ยวผมก็จะมาขายให้ดูนะผม เดี๋ยวผมเอาเป็นคันนี้นะ เป็นระดับ top เลย ส่วนเรื่องราคานี่ก็แล้วแต่คนจะเลือกเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยจะเลือกเป็นอันอันพิเศษไปเลย specialist แล้วก็ confirm ไปเลยนะผม แล้วก็ให้เนี่ยตกแต่งรถอะไรให้เรียบร้อยนะ ให้มันดูสวยงามขึ้น มา มาเนี่ยก็จะมีเส้นทางให้เราไปนะ
Okay, after what we put into this one, we don't want it to go wrong. Take the car to the sale, and if another crew comes after it, do everything you can to stop them.
นี่มันก็จะมีราคาอยู่ตรงล่างขวานะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะชนให้ดูนะ ถ้าเกิดเราชนเนี่ยราคามันก็จะตกนะ นี่เห็นไหม จากที่ผมเนี่ยจะได้หนึ่งแสนเนี่ยผมก็จะได้แค่เก้าหมื่นแปดพัน ส่วนเวลาก็จะอยู่ล่างขวาเหมือนกันเลย แล้วก็จะมีพวกรถพวกนี้เนี่ยมันจะขับคอยไล่ตามยิงเรานะ ก็ให้เราเนี่ยรีบๆขับไปหาถึงจุดหมายให้เร็วๆที่สุดนะ ส่วนเรื่องการจราจรเนี่ยมันก็จะปั่นป่วนนิดหน่อยนะผมตอนที่เรากำลังส่งรถเนี่ย บางคันมันก็จะเลี้ยวแบบอยู่ดีก็เลี้ยวอะแล้วก็จะมีคนวิ่งตัดหน้าอะไรอย่างนี้ ก็ให้ขับดีๆกันด้วย ส่วนใหญ่บ้านที่เราเนี่ยจะต้องเอารถไปส่งเนี่ยมันจะเป็นบ้านแบบหรูๆนะผม เป็นบ้านคนรวยอะไรอย่างนี้ ก็ให้เราขับมาจอดในวงตรงนี้เลย นี่แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะผม ได้ แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะ เพราะผมขับชนไปเยอะเลย <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะผมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะผม ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย